ต้องมีการประชาสัมพันธ์และก็ประชาคมของผู้คนในชุมชนให้รับทราบนะคะว่า ได้เกิดโครงการนี้เพื่ออะไรทำอะไรแล้วก็ให้ทุกคนนะออกความคิดเห็นนะคะว่าจะได้รับผลดีผลเสียมีข้อเสนอแนะอะไรซึ่งเราจะถือว่าเป็นอันดับแรกนะคะอันที่สองนะคะเราก็จะมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายในการทำงานของเราแล้วก็กลุ่มเป้าหมายในการร่วมกิจกรรมอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างชุมชนวัดพระแก้วนะคะก็จะเป็นในเรื่องของสนามเด็กเล่นพอตรงนี้ก็คือเราก็จะบอกกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือกลุ่มเด็กเด็กในวัยเรียนหรือว่าเด็กอะไรนะคะมันก็จะมีช่วงอายุวัยของเขานะคะตรงส่วนนี้แล้วก็เมื่อกำหนดเสร็จแล้วก็จะกำหนดในเรื่องของการทำงานพอกำหนดการทำงานเสร็จเรียบร้อยเราก็กำหนดกิจกรรมว่าในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายของเราแต่ละกลุ่มนั้นนะคะจะต้องได้รับการมีเครื่องเล่นของเล่นอะไรที่จะเป็นกิจกรรมที่จะพัฒนาในเรื่องศักยภาพของเด็กพัฒนาสมองพัฒนาการของเขาในการเจริญเติบโตนะคะพอหลังจากนั้นเราก็จะมีการกำหนดความรับผิดชอบให้มีผู้ดูแลนะคะแล้วก็ผู้ดูแลนั้นก็จะมีในเรื่องของการรักษาความต่อเนื่องอย่างเช่นอุปกรณ์ของใช้ต่างๆก็จะมีในเรื่องของผู้ที่รับผิดชอบและก็ผู้ดูแล หลังจากนั้นก็จะมีในเรื่องของทดลองใช้ทำกิจกรรมหมายความว่าพอมีเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมีการดำเนินการอย่างเช่นให้เด็กเล่นของเล่นอะไรแต่ก่อนที่จะมีตรงนี้นะคะเราก็ต้องการในเรื่องของการสนับสนุนว่าอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะใช้ในการพัฒนา การเจริญของเด็กอุปกรณ์อะไรได้บ้างนะคะที่จะพัฒนาความเจริญเติบโต อย่างเช่นยกตัวอย่างแทมเบอรีนนะคะเด็กก็สามารถที่จะกระโดดเพื่อกระตุ้นความสูง เพื่อกระตุ้นในเรื่องของ growth hormone นะคะตรงสิ่งนี้ก็จะต้องแจ้งให้รับรู้ว่าที่เรามีตรงนี้มีข้อดีอย่างนี้ มีข้อเสียก็คืออาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ มีข้อจำกัดคือการเล่นแต่ละครั้งผู้ปกครองต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรู้ในเรื่องขององค์ความรู้เราก็ต้องการในเรื่องของผู้รู้มาให้ความรู้กับพวกเรา อย่างเช่นอาจจะทำเป็นบอร์ดเป็นอะไร ชี้แจงให้เห็นแต่ละกิจกรรม แต่ละของเล่นแต่ละอย่าง มีข้อดีอะไรบ้าง มีข้อจำกัดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในพอหลังจากเราเริ่มแล้วทดลองใช้ก็คือในเรื่องของกิจกรรมสนามเด็กเล่นของเราเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะคะ ในการในการมีกิจกรรมทุกครั้งต้องมีการประเมินผล เราก็จะขอใช้ระยะเวลาประมาณ สาม เดือนถึง หก เดือนประเมินว่าที่เรามีเปิดในเรื่องของเปิดสนามเด็กเล่นแล้วมีกิจกรรมต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเท่าไหร่ทำไปแล้วมีข้อดีอะไรบ้าง มีข้อเสียอะไรอย่างเช่นเด็กเริ่มมีการพัฒนามีการใช้มือใช้อุปกรณ์ตรงนี้มากขึ้นผู้ปกครองพึงพอใจอย่างเงี้ยนะคะก็มีแล้วก็สรุปออกมา
ในส่วนที่เราจะดำเนินการในกระบวนการนะคะ เราจะแบ่งจากเริ่มต้นเนี่ยจาก หก ขั้นตอนนะคะ คือเริ่มต้นเหมือนกันหมดก็คือ จะมีการหาพื้นที่หรือว่าพบปะ ปัญหาหรือว่า <coughs> มีการ เรียกร้องมาว่าพื้นที่ไหนต้องการ ที่จะพัฒนานะคะ หลังจากได้พื้นที่แล้วนะคะ เราก็จะมี การวางแนวทางนะคะว่าจะดำเนินการพื้นที่นี้อย่างไร แล้วก็มาหา บุคคลที่จะทำงานนะคะว่าเราจะทำงานในส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องการใครที่มาเป็นทีมงานของเราบ้างนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ มีการ ประชุมวางแผนเพื่อหางบประมาณ แล้วมาจัดตั้ง เครือข่ายต่างๆนะคะ ในส่วนของเครือข่ายเนี่ยก็จะมีทั้ง ทีมงานเครือข่ายขับเคลื่อนนะคะในการทำงานและเครือข่ายที่ จะทำงานในส่วนของ พื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ และในส่วนของพื้นที่เนี่ยเราก็จะไปร่วมกับชุมชนหรือพื้นที่ที่เราเข้าไปพัฒนานะคะ แล้วก็จะมีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อดูแลด้านงบประมาณและการดำเนินงานในส่วนของพื้นที่ที่เราเข้าไปพัฒนานะคะ แล้วก็จะมีกรรมการอีกส่วนหนึ่งในการเข้าไปดูว่ากิจกรรมหรือว่าในพื้นที่นั้นๆเนี่ยเราดำเนินการไปแล้วเนี่ยมีผลยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่ากิจกรรมนั้นที่เราจัดไปนะคะอาจจะมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไป และหลังจากนั้นถ้าเราดำเนินการพื้นที่นำร่องไปแล้วประสบความสำเร็จ เราก็จะมี การประชาสัมพันธ์โครงการนะคะหรือกิจกรรมเพื่อ จะไปต่อยอดใน พื้นที่ใกล้เคียงที่เราจะดำเนินการต่อไปนะคะในส่วนพื้นที่ที่เราจะเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็นผลมาจากที่เราประชาสัมพันธ์โครงการนำร่องของเราไปนะคะก็หลังจากนั้นก็ อาจจะถ้าถ้าสมมุติว่าเราทำกิจกรรมของเทศบาลหรืออบจไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะกิจกรรมหรือโครงการที่น่าสนใจอบตหรือเทศบาลหรือกลุ่มอื่นๆที่สนใจเขาก็ จะมาขอตัวอย่างจากเราเสร็จแล้วเขาก็จะไปแต่งตั้งคณะกรรมการ จัดตั้งเครือข่ายแล้วก็มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการในส่วนที่เราอาจจะมีต้นแบบให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปดำเนินการแล้วก็จะมีการขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆถ้าในส่วนของจังหวัดเชียงรายก็ถ้าทุกอบตหรือทุกส่วนเนี่ย ได้จัดทำหรือพัฒนาพื้นที่คล้ายๆกันหรือว่าดำเนินการไปแนวเดียวกันหมดเนี่ยมันก็จะออกมาในรูปแบบที่ สวยงามแล้วก็เป็นเป็นเป็นกลุ่มที่ที่ดีนะคะและและอาจจะต่อยอดไป จังหวัดใกล้เคียงเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าในพื้นที่ที่เราดำเนินการไปแล้วนะคะในส่วนที่การดำเนินการเราจะตั้งเครือข่ายไปสอง สองกลุ่มทั้งกลุ่มย่อยและพื้นที่ใกล้เคียงเราก็จะได้กลุ่มเครือข่ายเพิ่มเติมมาจากกลุ่ม อำเภอจังหวัดแล้วลงไปสู่หมู่บ้านนะคะซึ่งตอนนี้อย่างที่ การจัดตั้งเครือข่ายเนี่ยอย่างตอนนี้ที่อบจทำก็คือเราไปลงทางด้านเยาวชนอย่างเงี้ยนะคะเราก็มีการจัดตั้งสภาเยาวชนระดับอำเภออย่างเงี้ยระดับจังหวัดแล้วเราลงไปสู่หมู่บ้านตอนนี้เราก็หาหมู่บ้านละสองคนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเป็น ทีมงานในกลุ่มเครือข่ายของเรามันก็จะมีกลุ่มย่อยลงไปอีกในทีมงานของเขาแต่ละหมู่บ้านเขาก็จะมีทีมงานเล็กๆของเขาใน ในส่วนของเครือข่ายอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะดำเนินการทั้งหมดให้เป็นรูปธรรมออกมาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ผลลูกแรกในเรื่องของการต่อยอดกิจกรรมนำร่องเนาะ ทุกคนในกลุ่มเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ้ยถ้าเผื่อมันจะต้องมีพื้นที่นำร่องอะครับมันต้องเหมือนกับ เหมือนกับจัดประชุมเนาะดึงเอาคนที่มีส่วนร่วมเนาะเข้ามาตกลงร่วมก่อนนะครับว่าเอ้ยจากถ้าเผื่อมันจะต้องมีการต่อยอดอะทุกคนเห็นตรงกันไหมอ่าแล้วก็เอาสิ่งที่ทุกคนคิดนะครับไปสื่อสารนะกับทุกคนที่อยู่ภายนอกใช่ไหมฮะว่า อ่าแนวคิดแนวร่วมว่าเอ้ยจากสิ่งที่เราคิดเนี่ยทุกคนโอเคหรือเปล่า นะครับผมแล้วก็ รวมถึงควรที่จะทำแผนให้มันชัดเจนไปเลยครับมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนไปเลยว่าเราจะมีสิ่งเนี้ยที่เราอยากจะทำเนาะแล้วก็ทำ รวมถึงการทำข้อตกลงร่วมตั้งแต่แรกๆเลยครับว่าเอ้ยถ้าเผื่อมันเกิดพื้นที่แบบเนี้ย เจ้าของพื้นที่เองหรือว่าคนที่ต้องใช้งานในพื้นที่เองเนี่ยต้องรับรู้ด้วยว่าเอ้ยต้องมีข้อตกลงร่วมกันนะเพื่อที่จะเหมือนกับหาทางออกร่วมกันตั้งแต่แรกนะฮะอาจารย์ประสงค์เสริมไหมฮะ โอเค ต่อไปเป็นผลของการเพิ่มพื้นที่สุขภาพดีใกล้บ้านนะครับก็ทางกลุ่มภาคประชาชนก็บอกว่าเออจริงๆอ่ะ ขั้นตอนแรกควรที่จะวิเคราะห์แล้วก็สำรวจพื้นที่ก่อนว่าวิถีชีวิตนะ ของ คนที่นั่นนะฮะของคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นหรือว่าของคนที่อยู่ในชุมชนนั้นมีวิถีชีวิตยังไงเนาะเราถึงจะเข้าไปทำเนาะ ในของพื้นที่ต้นแบบว่าแบบเออมันจะเข้ากันกับของพื้นที่ไหมอย่างเงี้ยครับแล้วก็หาเจ้าเข้าไปหาเจ้าของพื้นที่นะว่าเอ้ยตอนนี้เรามีสิ่งที่เราอยากที่จะทำให้มันเกิดขึ้นนะแล้วก็ เข้าไปบำรุงรักษาร่วมกันนะครับแล้วก็รวบรวมความคิดเห็นนะครับของทุกคนที่เข้ามาใช้งานซึ่ง ในขั้นตอนนี้ครับทาง ทางคนที่อยู่ในกลุ่มครับก็บอกว่าเอ้ยจริงๆอ่ะมันมันมีหลักการหนึ่งที่ทุกคนคิดเห็นตรงกันว่ามันที่ชื่อว่า พี ดี ซี เอ นะว่าขั้นตอนแรกของการมีพื้นที่ใกล้บ้านก็คือ P ก็คือเราต้องมีการวางแผนก่อน อ่ารวมถึงเราต้องมีการดูด้วยว่าแผนของเราอ่ะมันทำได้จริงหรือเปล่าเนาะรวมถึง C ในเรื่องของการเช็คหมายถึงว่า checklist นั่นแหละครับแล้วก็ A หมายถึงเรื่องของ Active ซึ่งตรงนี้อาจารย์ประสงค์มีมีเพิ่มเติมไหม ยังครับยัง <laughs> โอเคครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปที่ผลสุดท้ายนะผลของการขยายเครือข่ายแล้วก็ขยายผลนะครับก็ ทีเนี้ยทุกๆคนที่อยู่ในกลุ่มบอกว่าเออจริงๆอ่ะไอ้สองผลแรกครับเราอะทำมาแล้วในระดับหนึ่งมันต้องทำตรงนี้ก่อนเนาะมันต้องทำสองผลนี้ก่อนมันถึงจะขยายไอ้ผลสุดท้ายได้นะก็คือว่าเราจะ รับผลหมายถึงว่า รับความคิดเห็นนะจากสองผลแรกจากคนที่ใช้งานในพื้นที่ก่อนนะครับว่าแบบเขามีความคิดเห็นแบบไหนเนาะแล้วก็เชิญทุกกลุ่มครับ เข้ามาทำงานร่วมกันเพิ่มเติมว่าไอ้กลุ่มไหนสนใจไหมเราทำประสบความสำเร็จแล้วนะอยากจะเข้ามา ร่วมมือกับเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นว่า ทางโรงเรียนเองเนี่ยโรงเรียนสนใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับสามารถเปิดพื้นที่ได้ไหมหรือว่าแบบทางโบสถ์คริสตจักรเปิดพื้นที่ได้ไหมหรือแบบ พื้นที่ตรงสนามบินเปิดพื้นที่ใหม่ๆได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายก็เข้าไปดูพื้นที่นะขยายพื้นที่แล้วก็ทำข้อตกลงร่วมกันเหมือนกันเนาะจะสังเกตเห็นว่าทุกๆผลนะครับเรื่องของการข้อตกทำข้อตกลงร่วมเป็นสิ่งที่สำคัญนะในการใช้พื้นที่
ครับผมจริงๆภาคประชาชนตอนแรกเราเข้ามาที่นี้เราก็ตั้งใจว่า สิ่งที่เราอยากเห็นที่สุดก็คือผล ผลนำร่อง เมื่อไม่เห็นผลนำร่องเราก็ไม่สามารถที่จะกระจายแนวคิดหรือความคิดหรือการที่เราจะต่อยอดได้เลยนะครับเรากำลังนั่งเทียนอยู่ นะครับยังไม่เห็นภาพเราก็เลยคิดกันอยู่แค่ภาพนี้นะครับว่าถ้าภาพนี้มันเกิดภาพนี้มันสุก แล้วมันจะขยายผล แล้วมันจะต่อยอด ตอนนี้เราคิดอยู่ภาคประชาชนกลุ่มนี้เราเรานั่งคิดอยู่แค่แค่ผลของการนำร่องเรารออยู่ว่าสองเดือนสามเดือนสองเดือนเราจะเราจะมีมุมมองแนวคิดการแก้ไขการที่เราจะต่อยอดไปทิศทางไหนเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมสิ่งที่เราทำอยู่เอ๊ะใครที่ได้ใช้ประโยชน์นี้บ้าง ถ้าเรารักสถานที่สถานที่นั้นก็จะรักและดูแลเรานะครับภาพเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อว่าผลของ นำร่องที่เรา ที่ทำร่วมกับสสสมันเกิดขึ้น แล้วเราค่อยมาคุยกันว่ามันจะไปในทิศทางไหนต่อไปจะยืนหยัดอยู่ได้หรือว่าเราจะต้องนั่งคุกเข่าลงหรือว่าจะเหยียดยาว นะครับจะไปได้หรือไม่ได้อยู่ที่อยู่ที่ก้าวแรกครับ ก้าวสองก้าวสามจะตามมาเอง ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ก็กลุ่มเรากลุ่มสุดท้ายนะคะ จากกลุ่มประชาสังคม แล้วก็มีทั้งเครือข่ายต่างๆค่ะสำหรับกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มเรานะคะก็ต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่าด้วยความที่เป็นกลุ่มที่เต็มไปด้วยเรียกได้ว่าเป็น ผู้นำเนาะแล้วก็ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับงาน ต่างๆในเชียงรายนะคะทำให้เราเกิดการคุยกันผลทั้งสามประเด็นตรงนี้ค่ะคือเรามองว่าจุดที่มันเป็นสำคัญที่สุดในการเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งสามผลนี้เลยอ่ะมันคือในเรื่องของทุนทางสังคมค่ะก็คือชุมชนที่เป็นเป็นเจ้าของพื้นที่จริงๆนั่นแหละที่จะต้องเป็นคนขึ้น คนขึ้นมาเป็นคนดำเนินการเพราะว่าคนที่จะอยู่ต่อตรงนั้นจริงๆอ่ะมันก็คือเจ้าของพื้นที่ค่ะซึ่งทีเนี้ยการที่ทุนทางสังคมที่มันเป็นชุมชนตรงนั้นนะเขาจะลุกขึ้นมาหรือว่ามีกำลังขึ้นมาดูแลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการต่อยอดการเพิ่มเพิ่มพื้นที่สุขภาวะหรือว่าการขยายเครือข่ายตรงนี้ค่ะ มันจะต้องมีการสนับสนุนจากหลากหลายทางแล้วเราก็ยังขาดบางอย่างในการสนับสนุนให้เกิดกลุ่มเหล่านี้อยู่เราสรุปขึ้นมาว่าสิ่งที่เราต้องการอย่างแรกก็คือเรื่องของเวทีในการพูดคุยสื่อสารอันนี้คือเป็นเวทีที่จะ จับให้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประชาชนเองกลุ่มภาครัฐเองหรือว่ากลุ่มประชาสังคมที่เราจะต้องมานั่งคุยสื่อสารกันว่าในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นที่สุขภาวะที่เราทำอยู่นี้หรือว่าในโครงการอื่นๆต่อๆไปอะค่ะเรามีวัตถุประสงค์อะไรบ้างแล้วมันจะเข้าไปถึงแผนต่างๆที่ภาครัฐวางมันจะสอดคล้องไปกับความต้องการของชุมชนได้อย่างไรค่ะอันนี้ก็คือสิ่งแรกที่เราต้องการนะคะแล้วก็ซึ่งในการพูดคุยเหล่านี้มันจะนำมาสู่ แผนหรือว่าการสนับสนุนที่มันตรงต่อความต้องการของชุมชน แล้วก็การขับเคลื่อนของเอ่อคนในเชียงรายค่ะ มันจะทำให้มันได้แผนที่ตรงเป้า แล้วก็ส่งผลไปถึงการดำเนินการในขั้นต่อไปก็คือ คนในกลุ่ม ประชาสังคมนี่แหละค่ะ คือเหมือนทุกท่านบอกว่าทุกท่านนะสามารถที่จะทำได้เลย มีกำลังทำได้เลยในการที่ไม่ว่าจะเป็นในการต่อยอดหรือว่าเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ แต่ว่าเรายังขาดในเรื่องของแผนที่พูดไปเมื่อกี้ ซึ่งมันจะได้มาจากเวทีพูดคุยค่ะ มันจะทำให้สุดท้ายแล้วว่าเราจะได้กลุ่มผู้นำที่จะเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนรอบข้างอะต่อไปได้ว่าเออพอมันมีพื้นที่ตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นได้จริง ชุมชนไหนที่เขารู้สึกสนใจ หรือว่ารู้สึกว่าอยากจะพัฒนาในเรื่องเหล่านี้ ซึ่งมันมีความคล้ายคลึงกับอัตลักษณ์ของชุมชนเขาอะเขาจะได้เข้ามาพูดคุยกับ แกนนำตรงนี้ได้ ซึ่งแกนนำตรงนี้ก็พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงในการผลักดันชุมชนต่อไป ซึ่งมันก็คือเป็นวนลูปในการสร้างทุนทุนทุนทางสังคมตรงนี้ให้ยั่งยืนต่อไปได้ค่ะเอ่อ แล้วมันก็จะนำมาสู่รายละเอียดในแต่ละผลเองว่าไม่ว่าจะเป็นในผลของการต่อยอดว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรที่เข้าไปในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์หรือว่าการทำต่อในอย่างตัวอย่างเช่นพื้นที่ของอบจอย่างเงี้ยมันก็จะมีการดำเนินต่อไปได้อย่างต่อเนื่องเพราะ
ของสถาบันการศึกษาก็มาจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมนะครับ ในสิ่งที่มุมมองสำคัญนะครับ สิ่งเดียวครับก็คือการมีส่วนร่วมขององค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ที่พวกเรากำลังมองมองกันนะครับว่าประเด็นนี้เนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ แล้วมีอีกหนึ่งประเด็นที่เราเราควรคิดนะครับในเรื่องของ วิถีวิถีท้องถิ่นเราครับนะวิถีท้องถิ่นเราว่าเราจะทำไงถึงจะเข้าถึงในส่วนของชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และในส่วน ของพื้นที่ต้นแบบนะครับที่ทางโครงการได้ดำเนินการไปทั้งห้าจุดเนี่ยนะครับ ในมุมมองก็คืออยากจะขอความร่วมมือจริงๆครับจากทางองค์กรทั้งภาครัฐนะครับโดยโดยส่วนใหญ่นะครับเน้นย้ำว่าขอเป็นทางทางภาครัฐนะครับว่า เราจะมีโครงการอะไรสักอย่างไหมเพื่อจะนำพาพื้นที่ต้นแบบนี้ไม่ให้เหงาเหมือนอย่างเช่นโครงการเก่าที่เคยเกิดขึ้นที่ลานลำวงครับผม และในลำดับต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ มุมมองของเงินทุนนะครับเงินทุนที่เราคิดว่ากิจกรรมทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีเงินทุนใช่ไหมครับมีการลงทุนมีการเสีย เสียทรัพย์นะครับ ถ้ามองในส่วนขององค์กรทางภาคเอกชน เท่าที่พูดคุยกันนะครับในภาคเอกชนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภาคเอกชนยินดีที่จะเป็นแบ็คหลังให้ นะครับยินดีที่เป็นแบ็คหลังให้แต่พลังการขับเคลื่อนเนี่ยก็จะเป็นไปได้เลยถ้าหากว่าภาครัฐเนี่ยยังไม่มีกิจกรรมและโครงการ ที่จะดำเนินการเป็นพื้นที่ต้นแบบเหล่านี้นะครับ ดังนั้นก็เลยเกิดว่าเราน่าจะมีโครงการที่ส่งเสริมในการใช้พื้นที่ต้นแบบร่วมกันของจังหวัดเชียงรายของเราไหมนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกภาคส่วนในส่วนของ จังหวัดเชียงรายเรานะครับ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ และเป็นความยินดีมากนะครับ วันนี้ผมกะว่าจะแอบแอบจะขอ จะขอจะขอปลีกตัวนะครับ วันนี้ก็อยู่จนครบกิจกรรมนะครับ เพราะว่า ผมโชคดีมากนะครับ วันนี้ผมได้มาได้มาพบกับภาคองค์กรเอกชนหลากหลายองค์กรมากนะครับ ทุกท่านครับท่านที่จัดอีเวนต์เรื่องรถเรื่องของยานยนต์นะครับ ก็อยู่ที่นี่ในวันนี้นะครับ ท่านที่เป็น เจ้าภาพหลักนะครับ ในเรื่องของการทำอีเวนต์ของชุมชนนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนก็อยู่ในที่แห่งนี้นะครับ และที่สำคัญเรายังมีทีมสถาปนิกที่จะมาช่วยในการต่อยอดของพื้นที่อื่นๆ ที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายของเราอีก ก็อยู่ณที่แห่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึง ทางเครือข่ายนะครับของมูลนิธินะครับ ของทางทีมชาติพันธุ์นะครับ ก็อยู่ณที่แห่งนี้เช่นเดียวกัน ในทีมของภาคเอกชนนะครับ ทุกๆภาคส่วนเนี่ยพร้อมที่จะดำเนินการและช่วยเหลือในกิจกรรมของเรา ทุกทุกๆเรื่องนะครับ ก็ จะขออนุญาตว่าถ้าหาก ทุกท่านนะครับ เรา เป็นคนในจังหวัดเชียงราย แล้ววันนี้ก็ยินดีใจมากนะครับ เพราะว่าแอบมองกับคุณ ยาดาว่า เอ๊ะ เรามีวันนี้เนี่ยเราเรามาพบกับบุคคลอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นประธานชุมชนของชุมชนราชเดชดำรงนะครับ ขอบคุณครับ ก็ ในชุมชนแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนกลางของจังหวัดเรานะครับ สิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือโครงการนี้ถ้าหากว่าจะเปิดตัวนะครับ เราพร้อมที่จะเปิดที่ณหอมนวลครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยาดานะคะ เป็นตัวแทนจากกลุ่ม ซี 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 ค่ะ เชียงราย Creative Commons หรือว่ากลุ่มคนเชียงรายสร้างสรรค์นะคะ พวกเราเป็นตัวแทนในนามภาคประชาสังคมของคนเชียงราย เป็นลูกหลานชาวเชียงรายเนี่ยนะคะ ที่มีใจรักที่อยากจะทำสิ่งที่สร้างสรรค์ให้กับเชียงรายนะคะ จากการที่เอ่อเป็นคนที่ทำงานทางด้านนี้ แล้วก็ลงชุมชน แล้วก็ทำตลาดสร้างสรรค์มากมายเนี่ยนะคะ คือสิ่งหนึ่งที่ ที่สำคัญมากที่ยาดาอยากจะฝากไว้ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันคือทีมฐานทุนของแต่ละที่นั้นนะคะ แล้วก็ การที่พวกเราทำงานเอาใจลงมาทำเนี่ยนะคะ เราก็ อย่างหนึ่งอ่ะคือพวกเราอ่ะลุกขึ้นมาทำละมีใจที่จะทำละ ตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าหากมันมีงบประมาณไหนที่จะมาสนับสนุนให้พวกเราได้มันเหมือนเป็นการเติมน้ำมัน ให้พวกเราได้มีแรงทำต่อ ในสิ่งที่พวกเราเนี่ยเต็มใจทำเป็นจิตอาสาที่จะทำอยู่แล้วเพื่อเมืองเชียงรายค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามันมีโครงการที่จะมาสนับสนุนสิ่งที่พวกเราทำแบบนี้ก็รับรองว่าคือเชียงรายจะเป็นเมืองที่สร้างสรรค์แล้วก็น่าอยู่สำหรับทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ